เดี๋ยวเราจะมีคุณนรศมีเนี่ยมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงนี้นะคะในช่วงของ โอลิมปิกฮอตไลน์ค่ะ
โอลิมปิกฮอตไลน์
สวัสดีครับ ช่วงโอลิมปิกฮอตไลน์ในช่วงนี้กับผมนนท์รัศมีวิมลดารากรนะครับ แน่นอนวันนี้เราก็ต้องมา เช็คผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยของเราในโอลิมปิกเกมส์วันนี้นะครับ ก็มีแข่งขันกัน 2 ชนิดกีฬานะครับ 3 คนด้วยกัน คนแรกก็คือน้องอ้อยอรสาเที่ยงกระโทก ในการแข่งขันเรือแคนู 200 เมตรหญิง แล้วก็โปรเมเอริยาจุธานุการกับโปรแพตตี้ ประพังกรทวัฒนกิจในการแข่งขันกอล์ฟบุคคลหญิงนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเช็คผลงานของพวกเธอทั้ง 3 คนกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตไปเริ่มกันที่ ชนิดกีฬาไฮไลท์ในช่วงเช้าที่ผ่านมา สักนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ การแข่งขันกรีฑาวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรหญิง ในโอลิมปิกเกมส์นะครับ ปรากฏว่าซิดนีย์แมคคลาฟลินครับนักกรีฑาสาวชาวอเมริกันก็คว้าเหรียญทองพร้อมทำลายสถิติโลกของตัวเองนะครับ แมคคลาฟลินทำเวลาได้ 51.46 วินาทีนะครับ ดีกว่าสถิติเดิมที่ตัวเองทำไว้ 51.90 วินาที ในการแข่งขันคัดเลือกทีมชาติสหรัฐเมื่อเดือนมิถุนายน โดยในครั้งนี้เนี่ยดานิล่ามูฮัมหมัดเพื่อนร่วมชาติอดีตแชมป์โลกปี 2019 ก็เข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 2 นะครับ คว้าเหรียญเงินทำเวลา 51.58 วินาที และเหรียญทองแดงเนี่ยเป็นของเฟมเก้โบจากเนเธอร์แลนด์นะครับ 52.03 วินาที ก็ได้แชมป์ พร้อมทำลายสถิติโลกด้วยนะครับสำหรับซิดนีย์แมคคลาฟลินย้ำอีกครั้งหนึ่ง 51.46 วินาทีนะครับ ก็ทำลายสถิติเดิมของตัวเองที่ทำเอาไว้ 51.90 วินาทีนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับคุณผู้ฟังก่อนหน้านี้ 1 วันคาร์เซนวอร์โฮมจากนอร์เวย์ก็เพิ่งคว้าเหรียญทองและทำลายสถิติโลกของตัวเองในการแข่งขันวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรชายเช่นเดียวกันนะครับ เท่ากับว่าในโอลิมปิกเกมส์หนนี้ทั้ง ข้ามรั้ว 400 เมตรชายและ 400 เมตรหญิงเนี่ยก็ทำลายสถิติ ทั้ง 2 คนเลยนะครับทำลายสถิติโลกทั้ง 2 คนเลยครับ ไปดูสรุปตารางเหรียญรางวัลล่าสุดกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้ชาติไหนเป็น จ่าฝูงอยู่นะครับในตารางเหรียญรางวัลรวมผลปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย จีนนะครับ เป็นอันดับที่1ได้ไปแล้ว32เหรียญทอง21เหรียญเงินแล้วก็16เหรียญทองแดง ส่วนสหรัฐอเมริกาครับ เจ้าเหรียญทองในรีโอเกม 2016 ตอนนี้ได้ไป25เหรียญทองนะครับก็ตามหลังจีนอยู่7เหรียญทองด้วยกันส่วนเหรียญเงินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ไป29เหรียญแล้วก็เหรียญทองแดงได้ไป21เหรียญนะครับ ส่วนญี่ปุ่นเจ้าภาพครับถึงตรงนี้ได้ไปแล้ว20เหรียญทอง7เหรียญเงินและ11เหรียญทองแดงนะครับขณะที่ไทยของเรานะครับณเวลานี้อยู่อันดับที่54มี1เหรียญทองนะครับซึ่ง เหรียญของ แต้ว นะครับในการแข่งขัน มวยสากลหญิงเนี่ยยังไม่ได้เอามา นับรวมนะครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ เหรียญอะไรนะครับ สำหรับสุดาพรศรีสอนดีตอนนี้การันตีเหรียญทองแดงไปแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ที่ชนะนักชกจากสหราชอาณาจักร ผ่านเข้ารอบ4คนสุดท้ายหรือว่ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับซึ่งก็ยังไม่แน่ครับเหรียญทองแดงที่การันตีอยู่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นเหรียญเงินหรือเหรียญทองก็ได้นะครับเราก็เอาใจช่วยอยากจะให้เปลี่ยนไปเป็นเหรียญทองเลยทีเดียวนะครับแล้วค่อยเอามานับในตารางเหรียญรวมและเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าไทยจะ อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับในตารางเหรียญรวมของการแข่งขันโอลิมปิกโตเกียวเกม 2020 นั่นเองนะครับเอาละครับไปเช็คผลงานของ อ้อยอรสาเที่ยงกระโทกกันก่อนนะครับ สำหรับฝีพายเรือสาวทีมชาติไทยคนนี้เนี่ยนะครับก็ลงแข่งขันในเรือแคนู 200 เมตรหญิงครับ แข่งขันกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่ Sea Forest Waterway อ้อยอรสาครับวัย 23 ปีจากนครราชสีมา มาแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาเรือแคนูไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ได้ผ่านเข้าร่วมแข่งขัน รอบคัดเลือกรอบแรกเนี่ยนะครับ อรสาถูกจัดให้อยู่ในฮีทที่ 3 มีนักกีฬา 6 ชาติด้วยกันนะครับก็ประกอบด้วยแคนาดา คิวบา ไนจีเรีย สหราชอาณาจักรและออสเตรเลียนะครับร่วมแข่งขัน โดยรอบนี้เขาจะคัดเอา อันดับ 1 และ 2 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งผลปรากฏว่าอรสาพายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 5 นะครับ เวลา 48.262 วินาทีก็พลาดเข้าสู่รอบตัดเชือกอย่างน่าเสียดายนะครับแต่ อ้อยก็ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับ ในการลงแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศ ส่วนนักกีฬาที่ผ่านเข้ารอบในฮีตนี้เนี่ยคือเคที่วินเซนต์จากแคนาดาพายเข้าที่ 1 นะครับเวลาของเธอเนี่ย 46.391 วินาที และ ยาริสเลดี้ ซิริโรดูบอยส์จากคิวบา 47.267 วินาที 2 คนนี้เข้าที่ 1 และ 2 ได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศใน heat ของน้องอ้อยนะครับ น้องอ้อย ได้เล่นในรอบแก้ตัวต่อนะครับ หรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งถูกจัดให้อยู่ใน heat ที่ 1 ลงพ่ายในลู่ที่ 2 รอบนี้เนี่ยก็จะมีฝีพายอีก 8 ชาติร่วมชิงชัย แล้วก็จะคัดเอาอันดับ 1 อันดับ 2 เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ผลปรากฏว่าอรสาพายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 5 นะครับ เวลา 48.599 วินาทีนะครับ ก็พลาดการผ่านเข้าสู่ รอบรองชนะเลิศอีกครั้งหนึ่ง ส่วนนักกีฬา 2 คนที่ผ่านเข้ารอบก็คืออันเทียจาโคโมจากสเปน ผ่านเข้าเส้นชัยคนแรกด้วยเวลา 45.668 วินาที และมาเรียเมเลียสจากชิลีเข้าที่ 2 ครับ ด้วยเวลา 46.122 วินาทีนะครับ สรุปว่าวันนี้น้องอ้อยอรสาเที่ยงกระโทกลงแข่งขัน 2 รอบนะครับ ก็เข้าที่ 5 ทั้ง 2 รอบเลยนะครับ ไม่เพียงพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ก็ถือว่าพยายาม ทำเต็มที่อย่างดีที่สุดแล้วนะครับ พายรอบแรกสถิติ 48.262 วินาที ส่วนครั้งที่ 2 นี่ 48.599 วินาที นะครับ นี่ก็คือผลงานของ น้องอ้อยอรสาเที่ยงกระโทกนะครับ ในการแข่งขันเรือแคนู 200 เมตรหญิงโอลิมปิกเกมส์นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผ่านเข้ามาแข่งขัน ในโอลิมปิกเกมส์ ได้เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์แล้วนะครับ เป็น คนไทยคนแรกที่ได้ผ่านเข้ามาทำการแข่งขันในรายการนี้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยน้องอ้อยอรสาเที่ยงกระโทกกันต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับไปดู ผลล่าสุดของกอล์ฟบุคคลหญิงกันบ้างครับ ของเราสองคนนะครับโปรเมแล้วก็โปรแพตตี้ ล่าสุด ตอนนี้นะครับโปรแพตตี้ ประพังกรทวัฒนกิจนะครับผ่านไป13หลุมนะครับ สกอร์เนี่ย even par นะครับอยู่อันดับที่22ร่วมนะครับในขณะที่ โปรเมเอริยาจุธานุการเนี่ย ผ่านไป12หลุมเช่นเดียวกันนะครับสกอร์ รวมเกินไป4 over par ก็อยู่ในอันดับที่56ร่วมนะครับ ขณะที่ผู้นำตอนนี้เนี่ยสกอร์5 under par นะครับผ่านไป15หลุมก็คือโปรสาวจากสวีเดนครับ มาเดลีนแซ็กสตรอมนั่นเองนะครับ5 อันเดอร์พาร์อันดับ2ร่วมเนี่ย มีเนลลี่คอด้านะครับ กับ ทางด้านของอาดิตี้อาโชกจากอินเดียนะครับ4 อันเดอร์พาร์ เท่ากันนะครับก็โปรสาวไทยของเรา2คนยังแข่งไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว รอ ติดตามผลการแข่งขันกันต่อไปทางคลื่นของเราเนี่ยแหละนะครับ FM99 Activeradio คลื่นเมืองไทยแข็งแรงนะครับปิดท้ายนะครับกันที่ เรื่องราวของเงินอัดฉีดที่นักกีฬาของไทยเราที่จะได้รับในโอลิมปิกเกมส์ คนนี้กันหน่อยนะครับทางดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ยืนยันว่าเงินอัดฉีดนักกีฬา ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นะครับโดยดร.ก้องศักดิ์เปิดเผยครับว่านักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ ครั้งนี้นะครับซึ่งจะได้รับเงินรางวัลตามหลักเกณฑ์กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติตอนนี้เบื้องต้นก็มีน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะครับเหรียญทองเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง ที่ได้รับเงินรางวัล 12 ล้านบาทตามเงื่อนไขจ่ายเป็นก้อนในอัตราร้อยละ 50 และที่เหลืออีกร้อยละ 50 จ่ายเป็นรายเดือนภายในเวลา 4 ปีนะครับ แล้วก็น้องแต้วสุดาพรศรีสอนดี นักมวยสากลสมัครเล่น รุ่นไลท์เวท 60 กิโลกรัมก็การันตีคว้าเหรียญทองแดงและก็มีโอกาสลุ้นเหรียญทองหรือเหรียญเงินก็ได้นะครับซึ่งถ้าหากได้เหรียญเงินเนี่ยก็จะมีเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติมอบให้เหรียญเงินเนี่ย 7.2 ล้านบาทและเหรียญทองแดง 4.8 ล้านบาทนะครับรวมถึงทัพนักกีฬาไทยก็ยังมีลุ้นคว้าเหรียญเพิ่มเติมจากกอล์ฟหญิงก็คือโปรเหมียวประพังกรทวัฒนกิจและโปรเมเอริยาจุฑานุกาลนะครับ นอกจากนั้นดร.ก้องศักดิ์ยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ที่มอบให้กับนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันนั้น ได้รับการยกเว้นนะครับไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามาตรา 42 วงเล็บ 28 ประมวลรัษฎากรเนื่องจากเป็นการมอบให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ ให้กับประเทศชาตินั่นเองนะครับ โดยเรื่องนี้เป็นมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อปี 2559 เห็นชอบให้ยกเว้นกรณีนี้กับนักกีฬาที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศซึ่งไม่ต้องเสียภาษีครับไม่ว่าเงินรางวัลจะน้อยกว่าหรือมากกว่า 10 ล้านบาท ในส่วนของนักกีฬาไทยที่ไม่ได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์นะครับทางผู้ว่าการกกท.ก็บอกว่าอาจจะมีเงินปลอบใจ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้อยู่ในหลักเกณฑ์ของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติแต่ก็อาจจะมอบให้เป็นการตอบแทนความทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม และเข้าร่วมการชิงชัย ด้านการจัดพิธีมอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาไทยชุดโอลิมปิกเกมส์โตเกียว 2020 เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ครับจึงไม่มีพิธีนะครับไม่มีพิธีมอบให้และอาจจะใช้วิธีจ่ายเงินผ่านบัญชีแทนนั่นเองนะครับ ปิดท้ายครับทางดร.ก้องศักดิ์บอกว่าถ้าสถานการณ์ ปกติดีหลังจบการแข่งขันเนี่ยก็ จะมีการจัดพิธีมอบรางวัล ให้กับนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันนะครับแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดทำให้มีความจำเป็นที่จะไม่จัดพิธีให้เอิกเกริก และปรับเปลี่ยนเป็นการโอนเงินอิเล็กทรอนิกส์เข้าบัญชีของนักกีฬาแทน เพื่อตอบแทนในความมุ่งมั่นทุ่มเทจนสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้ นั่นเองนะครับ นี่คือในช่วงของโอลิมปิกฮอตไลน์กับผมนนท์รัศมีวิมลดารากรวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอลิมปิกฮอตไลน์
12:52 น.คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเกาะกระแสกีฬาไทยนะคะต่อน้อยอัชราเชิดชูค่ะก็ในช่วงโอลิมปิกที่แข่งขันกันอยู่เราจะมีช่วงของโอลิมปิกฮอตไลน์ทั้งต้นชั่วโมงแล้วก็ในรายการเกาะกระแสกีฬาไทยนะคะคุณผู้ฟังขอบคุณคุณนรศมีด้วยนะคะก็ขีดเส้นใต้3เส้นนะวงกลมสีแดงๆไว้ตัวเยอะๆเลยนะคะบอกว่าไม่ต้องเสียภาษีนะคะสำหรับเงินรางวัลของนักกีฬาที่ได้มาค่ะคุณผู้ฟังเราไปดูเรื่องราวของ กีฬากันนิดนึงนะคะมวยสากลโอลิมปิกเกม 2020 ที่เรียวโกกุโคกุกิงคันนะคะของโตเกียวญี่ปุ่นก็มีการชิงเหรียญทองแรกของมวยสากลในรุ่น 57 กิโลกรัมหญิง ซึนะอิริเอะนะคะนักชกเจ้าถิ่นค่ะพบกับเนตซี่เปเตซิโอจากฟิลิปปินส์นะคะแชมป์โลกปี 2019 โหถ้าใครได้ดูนะคะคุณฟังก็คือคู่นี้เขาบอกว่าแลกหมัดกันอย่างสนุกสนานกันทีเดียวแบบสนุกแบบสูสีนะคะปรากฏว่ากรรมการครบยกแรกกรรมการให้อิริเอะเจ้าถิ่นญี่ปุ่นชนะก่อน 5-0 นะคะในขณะที่ยกที่2นักชกฟิลิปปินส์ค่ะมีคะแนนเป็นรองเดินเข้าหาทำคะแนนก็เมื่อครบยกนะคะกรรมการก็กลับมาให้เปเตซิโออะนะคะเปเตซิโอชนะไป 4-1 ในยกนี้นะคะ พอครบทั้ง3ยกคุณผู้ฟังเขาก็นะ ยกให้เซนะ อิริเอะ ชนะเป็นเอกฉันท์นะคะ 5-0 เสียงแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยหญิงคนแรกของญี่ปุ่นนะคะที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมครั้งนี้ ในขณะที่รอบชิงชนะเลิศในรุ่น 69 กิโลกรัมชายนะคะโรเนียล อีเกลเซียสนักชกจากคิวบาค่ะพบกับทางด้านของแพทแมคคอเมกจากเยอรมนีก็เกมของคู่นี้นะคะอีเกลเซียสเดินเข้าหาแล้วก็ปล่อยหมัดนะคะนำไปก่อนนะ ก็ทำเอาแมคคอเมกนี่หงายหน้ากันไปหลายครั้งครบ3ยกคุณผู้ฟังกรรมการให้อีเกลเซียสจากคิวบาชนะคะแนนเป็นเอกฉันท์ 5-0 เสียงคว้าเหรียญทองไปครองนะคะ ส่วนนักกีฬาจากเยอรมนีก็ได้เหรียญเงินค่ะคุณผู้ฟัง เราไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะพูดถึงผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อสักครู่ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี นะคะก็ได้ให้กำลังใจนะคะได้ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าตนเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้กักตัวอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าครบกำหนดกักตัวเนี่ยก็จะไปให้กำลังใจนักกีฬาชื่นชมผลงานนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกมทุกคนนะคะก็เชื่อว่าเวลาที่เหลืออยู่น่าจะมีลุ้นเหรียญรางวัลละค่ะซึ่งผู้ว่าบอกว่าผ่านไป10วันแล้วนะคะกับโอลิมปิก ก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะนักกีฬาไทยแม้จะไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาครองได้โดยเฉพาะน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ที่สร้างผลงานได้ดีแต่น่าเสียดายนะคะเจอกับมือหนึ่งของโลกในรอบ8คนสุดท้ายก่อนจะแพ้ไปนะคะคุณผู้ฟังในขณะเดียวกันนักกีฬาหลายคนก็ยังอายุน้อย แล้วก็เป็นอนาคตของวงการกีฬาไทยนะแล้วก็วางแผนเก็บตัวต่อเนื่องไปถึงโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะยอมรับว่าเสียดายไม่ได้ไปชมสุดาพรศรีสอนดีที่ขึ้นชกในรอบ8คนเมื่อวานนี้แต่ว่ายังอยู่ในช่วงเวลาของการกักตัว3วันนะคะ หลังจากนี้เนี่ย ถ้าเสร็จสิ้นน่ะ ก็จะไปดูนักกีฬานะคะจะไปดูนักกีฬานะคะก็มีใครมีนักกีฬามีมวยสากลมีกอล์ฟแล้วก็มีเรือแคนูก็คุณรณรัศมีรายงานไปแล้วนะคะเราก็ทำได้ดีที่สุดนะคะคุณผู้ฟังความหวังของไทยก็ไม่อยากไปกดดันนักกีฬากอล์ฟนะก็บอกว่าหวังว่ากอล์ฟกับมวยเนี่ย นะคะหากว่าพ้นในวันที่5สิงหาคมนี้กักตัวเนี่ย ก็จะเดินทางไปให้กำลังใจนักกีฬาไทยนะคะคุณผู้ฟังอ่ะอย่างนี้ก็ท่านผู้ว่าพูดอย่างนี้ฮะดร.ก้องศักดิ์บอกว่าจะไปสำรวจแล้วก็ดูระบบการบริหารจัดการของเจ้าภาพด้วยนะคะเพื่อนำเอาไปปรับใช้กับมหกรรมที่จะเกิดขึ้นในบ้านเรา Asian Indoor and Martial Arts Game ในช่วงวันที่ 10-19 มีนาคมปีหน้าด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ติดตามกันไปนะคะนี่เราไปดูเรื่องของ นักกีฬาต่างชาติในหมู่บ้านนักกีฬากันนิดหนึ่งนะไปดูซิว่าเป็นยังไงซึ่งเข้าไปเจอนักกีฬาออสเตรเลียคุณผู้ฟังสร้างความเสียหายในหมู่บ้านนักกีฬานะคะซึ่งคณะกรรมการโอลิมปิกของออสเตรเลียค่ะบอกว่านักกีฬาโอลิมปิกของออสเตรเลียสร้างความเสียหายให้กับเตียงนอนที่อยู่ในห้องพักในหมู่บ้านนักกีฬา ทำให้ผนังห้องเนี่ยเป็นรูนะคะก่อนจะออกจากหมู่บ้านนักกีฬา ยอมรับนะคะว่ามีนักกีฬาบางส่วนที่แสดงพฤติกรรมที่ ไม่อาจจะยอมรับได้นะคะ อย่างไรก็ตามเอียนเชสเตอร์แมนนะคะคนที่เป็นหัวหน้าทีมโอลิมปิกของออสเตรเลียบอกว่า จะไม่มีการดำเนินงานทางวินัยจะไม่มีการดำเนินการทางวินัยและนักกีฬาที่ก่อเหตุดังกล่าวได้ขอโทษแล้ว แล้วก็บอกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นความเสียหายเล็กๆน้อยๆนะคะ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าไม่เปิดเผยรายชื่อนักกีฬานะหรือชนิดกีฬาที่เจ้าตัวลงแข่งขันนะคะคุณผู้ฟัง แหม่นะ ส่วนทางด้านของ การไปแข่งขันเนี่ยเวลาไประดับมหกรรมต่างๆของมันก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือใช่ไหม ทีนี้นักกีฬาและก็สื่อต่างชาติในโตเกียวค่ะเขาก็ไปหาซื้อของที่ระลึกที่ทำการไปรษณีย์ในหมู่บ้านนักกีฬาคือเขาทำการไปรษณีย์ที่จัดตั้งเป็นการชั่วคราวภายในหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกนะที่ศูนย์สื่อมวลชนหลักนะคะก็กลายเป็นจุดหาซื้อสินค้าที่ระลึกนะคะจากบรรดานักกีฬาและก็สื่อมวลชนจากชาติต่างๆ ที่ เขาบอกว่าไปซื้อเนี่ยก็อยู่ภายใต้มาตรการในการควบคุม เรื่องของโควิดด้วยนะการระบาดโควิดซื้อแต่มันก็ไม่ได้เป็นฟรีอิสระเหมือนเดิมนะคะ ตามรายงานข่าวบอกว่าโปสการ์ดที่เป็นภาพของอุคิโยเอะนะคะ อุคิโยเอะนะคะราคาแผ่นละ10 เยนแล้วก็สมุดสแตมป์โอลิมปิกและพาราลิมปิก อยู่ในกลุ่มสินค้าที่ระลึกที่ได้รับความนิยมมากนะคะแล้วก็ โดยโปสการ์ดดังกล่าวถูกจำหน่ายหมดภายใน1สัปดาห์หลังจากเปิดการแข่งขันอาจจะง่ายอ่ะซื้อโปสการ์ดเสร็จเขียนเขียนแล้วก็ส่งมาให้ เพื่อนๆในประเทศนั้นๆเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศนั้นๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอาจจะไม่เหมือนเดิมอาจจะไม่เหมือนที่เราเคยเดินแบบโอ้ฟรีจะอะไรนะแข่งขันกีฬาเสร็จ อะไรนะ เดี๋ยวแข่งขันกีฬาเสร็จก็ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวฉันขำข้อความนี้อ่ะนอกจากรายการอัดฉีดด้วยจับฉ่าย2ถุง เดี๋ยวนะเฮ้ยคุณในข้อความนี้เอามาฝากด้วยแล้วกันนะจับฉ่าย2ถุงตอนนี้กำลังโหยหาอาหารอยู่นะคะ ก็เหลืออีกทางด้านของนักกีฬาไทยนะก็ลุ้นกันนะ น้องแต้วอีลาคำแพงนะคะก็สู้ๆต่อไปแล้วในขณะเดียวกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆคนนะคะที่ แข่งขันเสร็จแล้วกลับมาแล้วได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญก็ตามคุณคือฮีโร่ของเราค่ะคุณคือเหรียญทองสำหรับเรา นะสู้ต่อไปนะคะกีฬาก็แบบนี้แหละไม่ได้โลกสวยแต่กำลังจะบอกว่ามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาละค่ะเวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ฟังเกาะกระแสกีฬาไทยพรุ่งนี้เราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เกาะกระแสกีฬาไทยกับกกทดำเนินรายการโดยทีมงาน FM99
สนับสนุนโดย
กกท อยู่